วันนี้เราจะไปเพชรบูรณ์กันนะบ้านของเต้ยเองที่หล่มสักที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือ วิมานของเต้ยเอง <laughs> ปรับดินขึ้นมาจากพื้นเดิมก็ประมาณสองเมตรได้ นี่มันกำแพงบ้านหรือกำแพงคุก
ดังกว่ารถห้างเลย
ถ้าใครมาหล่มสักนะคะ ห้ามพลาดร้านนี้นะ มีที่เดียวในโลกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บของนะคะสำหรับที่จะเดินทางต่อ วันนี้เราจะไปเพชรบูรณ์กันนะคะ ซึ่งก็ไปบ้านของตัวเองที่หล่มสักนะคะ ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใส่ได้เยอะเลย
อืม จริงๆแล้วลงไปนอนได้เลยนะ
เฮ้ยก๊อฟไปไม่ต้องไปรถตู้แล้วไปคันเดียวกันนี่แหละ
ก๊อฟนอนนี่เลย
นอนตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวไปเช็คเอาท์จริงๆแล้วจะบอกว่าตอนนี้หนาวมาก ใส่เสื้อผ้าเหมือนไม่หนาวเลย เพราะว่าเตรียมชุดมาใส่ให้สวย ไม่ได้มาเพื่อให้มันหายหนาว ไม่ได้อุ่นอะไรเลย หนาวมากโอ้ยบรรยากาศข้างหลังสวยมากโอ้
โอ้
สวยมาก ว้าวมีหมอกด้วยสวยมากเลย ตอนนี้นะคะตอนนี้เราก็กำลังออกจากเขาใหญ่นะคะ จากเขาใหญ่ไปเพชรบูรณ์เนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง ปลายทางที่เราจะไปนะคะ จะเป็นอำเภอหล่มสักนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของเต้ยเอง วันนี้ก็มีนัดกับทางสถาปนิกนะคะ มาตรวจเช็คงานก่อนที่จะขึ้น step งานถัดไป ไปถึงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของบ้านที่กำลังสร้างให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วกำลังจะมาดูบ้านนะคะ
ถึงแล้ว
จากที่ขึ้นโครงแล้วก็มุงหลังคาเสร็จนะก็มาดูงาน ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือ วิมานของเต้ยเอง <laughs> เป็นบ้านของเต้ยเองนะคะ ซึ่งเดิมทีตรงนี้มีบ้านอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็เราได้รื้อบ้านหลังเดิมออกนะคะ แล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมานะคะ สาเหตุที่รื้อบ้านหลังเดิมออกก็มีหลาย ๆ ประเด็นนะคะ หนึ่งก็คือบ้านเก่าแล้วนะคะ ก็คือเก่าตั้งแต่แบบเกิดมาโอแวโอแวก็เจอเลยอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นป่ะ <laughs> สองก็คือจะเจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะคะ ซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยค่ะด้านหน้าเต้ยเนี่ยเป็นแม่น้ำป่าสักนะคะ แล้วก็ไม่มีสักปีที่ที่รอดจากน้องอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยนะคะเต้ยก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะรื้อบ้านหลังเก่าออกนะคะ แล้วก็ถมดินนะคะ ปรับดินขึ้นมาเนี่ยก็สูงมากจากพื้นเดิมก็ประมาณสองเมตรได้ สูงมากค่ะ ถ้าใครเคยเห็นที่เต้ยโพสต์รูปตอนที่กำแพงเขาก่อเสร็จอะเขาก็จะมองแบบนี่มันกำแพงบ้านหรือกำแพงคุก สูงมากจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็คือดำเนินการก่อสร้างไปนะคะ ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งแล้วแหละนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ และคาดว่าจะเสร็จประมาณเดือนเมษายนนะคะ ช่วงสงกรานต์แต่อาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าจะยังต้องมาจัดสวนแต่งสวนอะไรอย่างนี้อีกแต่ว่าภายในอ่ะก็สามารถเข้าอยู่ได้ช่วงเดือนเมษาตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบแบบชอบไปเที่ยวรีสอร์ทชอบไปนอนบ้านสไตล์รีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เลยออกแบบบ้านหลังเนี้ยออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆกับแบบที่เราชอบ ถ้าบ้านเสร็จเนี่ยถ้าถามว่าแบบเต้ยเต้ยจะมาอยู่ที่นี่ย้ายมาอยู่เลยไหมจากคลองสี่ที่อยู่เป็นประจำอาจจะไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ ส่วนมากก็จะไปกลับนะคะรังสิตหล่มสักนะคะ ไม่ไกลหรอกให้คิดซะว่ามันเหมือนแบบปากซอย <laughs> เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆกันสักนิดหน่อยละกันเนาะไป
ดูมันเท่ากับห้องนอนเลย เกือบเกือบห้องนอนเลย
น้ำใหญ่ค่ะ
ทีนี้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอ่างผนังนี้มันจะเป็นแบบ หินภูเขา
ฮะ ไม่ใช่ไขมัน มีน้อง
ผู้หญิง
ทำไมถึงคิดเป็นผู้หญิง
อาจจะได้ผู้หญิงเนาะ
ผู้ชายผู้ชาย
ถ่ายรูปหน่อย
นี่ <laughs> น้องไทเกอร์
อืม
อืม
ดังกว่ารถห้างเลยดังกว่ารถห้างเลย
แม่บอกว่า เสียงคือรถห้างแท้ นี่อย่างคือรถห้าง ชอบไหมชอบไหม
ชอบเท่ดี
เท่ดี
แต่ขับไม่เป็น
แม่ภูมิใจในตัวพี่เต้ยมากแค่ไหนที่พี่เต้ยมีได้ทุกวันนี้
ภูมิใจมากเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ กับลูกสาวเดียวเนาะ
ไปแล้วนะ ไป
สวัสดีครับ
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเซกิโตเกียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่กินมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แล้วก็ชอบมากๆ วันนี้จะพาทุกคนมาดูว่าอร่อยขนาดไหน ถ้าใครมาหล่มสักนะคะ ห้ามพลาดร้านนี้นะ ถ้าพลาดเนี่ยบอกเลยว่าคุยกับเต้ยไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่ใช่คุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะ ไปไปดูในร้านกัน ร้านนี้ก็มีที่เดียวในโลกนะคะ ไม่มีสาขานะคะ ที่เดียวในโลกก็คือที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเธอ ขนาดยังไม่ได้เปิดหน้ากากเขาจำฉันได้อ่ะ ตอนนั้นมัน เอ๋
เออ
เออ ก็สาม
นี่ก็คือขนมนะคะก็เรียกว่าเป็นขนมโตเกียวนะคะ ซึ่งเคยเคยไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปไปที่โตเกียวแล้วอ่ะ พยายามหามากเลยอ่ะ ไม่มีว่ะ ถึงบอกว่ามีที่เดียวในโลกนะคะ น่ากินไหม สั่งเลยแล้วกันนะ สั่งเอาเป็นแบบที่เป็น signature ที่พี่เต้ยชอบกินแล้วกัน โอเคไหมโอเคนะ ทุกอย่างอย่างละหนึ่งคงไม่ไม่เหมาะกับที่นี่อ่ะ พี่สั่งอย่างละสิบแล้วกัน
โอ้ยอย่าหาย
โอเค เรียบร้อยค่ะ ขอเอาแบบว่าเต็มกระทะ big size แบบสักอันได้ปะ อันนึงเนาะ เดี๋ยวเราดู big size โอ้โห ดาราที่ไหนมานอนอยู่แถวนี้เนี่ยทำไมสวยจังเลย นอนสบายเชียว
สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านไอ้นี่ไหมพี่เต้ยโตเกียวนอนกินอ่ะโตเกียวนอนกินอ่ะ
ฮะ ฮะ <laughs> ตอนแรกเขาก็ไม่ใช่ชื่อโตเกียวนอนกินหรอก แต่อีกสักหน่อยอาจจะเป็นก็ได้ เพราะเนี่ยจะนอนกินจริงๆเนี่ย
ว่า นอนได้สองคนนะ
เออ เดี๋ยวไปนอนกินตรงนั้น
ว่าอีกอันนึง เนาะ
อืม อ๋อ
นี่มันคือดาบซามูไรหรือเปล่า
พรุ่งนี้ไม่ต้องกินข้าวเพราะจะกินอันนี้ นี่คือโตเกียวยักษ์
โอ้
ดูอันนี้คืออันเล็กวางเลย
มันหนักนะคะ
ไม่หนักนะ คืออันเล็กแล้วเรามาช่วยกันกิน
คนละด้านเดี๋ยวพิมพ์กัดตรงกลาง
อันนี้ โอ้โห นึกว่า มาเฟียสูบซิก้า
ซิก้าใหญ่ขนาดนี้นี่ เป็นมะเร็งปอดทันทีเลยนะ
อร่อยอ่ะอร่อยมาก
อร่อยแป้งอร่อยมาก
Two thousand years later.
อันนี้ กินไม่หมด ทุกอย่างอย่างละสิบเดี๋ยวรอดูว่าค่าเสียหายเท่าไหร่
สามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้าบาทอุตส่าห์เตรียมเงินมาเป็นแสนเตรียมเงินมาเป็นแสน
เอาแสนเลยแสน
กะจะมาเหลา เหมาซะหน่อย
ให้กินตลอดชีวิตตอนนี้
ให้กินตลอดชีวิตเลย
กลับแล้วเหรอคะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไว้มาใหม่นะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
นั่งรถจะไปกลับเลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเดี๋ยวไว้มาใหม่นะคะบ๊ายบา
จ้า บ๊ายบายจ้า
ย ตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาถึงบ้านที่คลองสี่ที่รังสิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบการเดินทางของเต้ยในครั้งนี้ไหม ชอบทริปนี้ของพวกเราไหมคะ สนุกไหมคะ ให้ทุกคนสังเกตว่าเราทำอะไรก็ได้อะค่ะ ที่เรามีความสุข การที่แบบเฮ้ยเราขับรถไป ต่างจังหวัดแล้วกลับมาบอกเลยว่าไม่เหนื่อย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนมีความรู้สึกแบบนี้เช่นกัน ก็คือทำอะไรก็ได้ที่เรารักที่เราชอบนะคะ เราจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลย เคยมีไหมคะ ที่เราแบบอยู่กับอะไรนานๆทำอะไรได้ต่อเนื่องบ่อยๆ หรือว่าชอบในเรื่องนั้น โดยที่เราแบบไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย อยากให้ทุกคนอะเจอสิ่งนั้นนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าชอบเรื่องของการเทรด หรือว่าชอบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบเต้ยเทรดไปเที่ยวไปได้ใช้ชีวิตแบบนี้ทุกคนชอบไหมคะ ถ้าหากว่าชอบ อย่าลืมกดติดตาม ยังมีอะไรดีๆ อีกมากมายนะคะ ที่อยากจะแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดอะไรไม่ออก คิดถึง BRAVO TRADE Academy ค่ะ บ๊ายบาย
อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว
อุ้ย นึกว่าพุทธ